ผมหาสปอนเซอร์ได้เยอะนะเนี่ยวันนี้ได้3,000 ได้2,000เนี่ย ข้างหลังเนี่ย
เอาแล้วคืนมาลูกนี้เบสต้องเตะทิ้งเลยครับ ทุ่มไกลมาลูกนี้ เตะทิ้งออกมาจะให้เอฟดูบอลตกไม่ออกเอาแล้วลูกนี้พักอกครับเอฟ ยิงเองลูกไม่ตรงกรอบโอ้โห บัฟก็จังหวะที่ไป เล่นต้องบอกว่าพยายามจะ เรียกว่ากลับตัวเตะแล้วแต่ว่าเอฟนี่ใช้หน้าอกพักไปก่อนโอ้โหดูครับ ไม่ได้ดันด้วยนะว่าจังหวะโอ้โหไอ้ฟาวครับ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ ดีดมาเอาแล้วไปรอช้าครับหนึ่ง ให้ไม่ผ่านครับดักกลับมาได้ครับปั๊บ เปิดอัดเข้ามาตรงกลางลูกนี้จะหลุดเอาหลุดไปได้แล้วยิงชันแหลบครับจังหวะสองอ้ำเอาสองคนไปแย่งกันเองครับโล่ ย้อนมาตรงกลางครับแปะสั้นๆกลับไปตั้งกันใหม่ท็อป ให้ทางขวาครับบ๊อบ ทำท่าจะไปเจอเอฟนี่โหคู่นี้เจอกันบ่อยครับอ้ำปั่นมาไม่ผ่านโหบ่งเต็มหัวเลยครับหมุนอีกทีหนึ่งเล็กกระดกแล้วบังอยู่ตรงนี้โอ้ยฟาวอีกครับโอ้เล็กอีกแล้วครับ โอ้โหฟรีคิกระยะโอ้โหหวังผลเลยครับ ใครจะยิงครับของมาดูปั๊บหลอกแล้วโอ้โหปั่นไม่ตรงกรอบอีกโจ แม่นี่กะว่าปั่นอ้อมกำแพงเลยครับโอ้โหโจลูกนี้มันอาจจะใกล้เกินไปด้วยครับ เนี่ยบางทีใกล้ไปก็ไม่ดีครับ เอาแล้วให้บอลโอ้โหเก่งเอฟ ยิงแล้วก็โอ้โหนี่เด็ดขาดจริงๆครับโอ้โหนี่ให้บอลลูกนี้ โอ้ดูครับจังหวะนี้พับปุ่มหัวเลยครับ โอ้เจ้าตัวพลาดเต็มๆนี่ไปจ่ายบอลขวางสนามแล้วให้บอลไม่ตรงเพื่อนครับ โอ้นี่ครับเสียแบบง่ายๆวันนี้ประตูเนี่ยบางที มันถอดเรียกว่ากำลังใจมันลดไปด้วยครับโอ้จังหวะเสียง่ายๆครับดูครับจังหวะเมื่อสักครู่เหมือนไม่มีอะไรครับ โอ้โหดูครับเสร็จเลยครับประตูครับมาโดนประตูที่3ตอนนี้งานลำบากเลยครับแต่ว่าก็ต้องอยู่ในเกมครับแล้วพยายามทวงประตูกลับมาให้เร็วที่สุดครับ โอ้เปิดมาก็ไม่ดีอีกวันนี้ก็น่าเห็นใจทางด้านประตูตัวผู้เล่นมากันจำกัดครับ เอาแล้วเลี้ยงเข้าไปใส่ประตูลูกนี้ เบส ไปเอาทางซ้ายครับโตโต้ ยังไม่ออกครับบนเส้นนะผู้ตัดสินให้เล่นต่อ พลิกกลับไปทางเดิมโอ้โหนี่ม้วนหน้าม้วนหลังอยู่โลโจยิงซ้ายก็ไม่ตรงหัวนี้ยังไม่ตรงกรอบเลยครับโจ นี่จริงๆอะเป็นตัวเรียกว่าจบสกอร์ตัวเด็ดขาดของทางด้านประดูเลยแต่ว่าวันนี้ ยังไม่เข้าเป้าครับ เอาเล่นไม่ได้ครับเก่งนะไปรอบอลนานเกินไปครับ เพาะมาตรงกลางครับปั๊บเปิดจับมาโจเบิ้ลทางขวาครับโล จะให้โจลูกนี้ไม่ผ่านครับยักษ์เขียวเอาปั๊มบอลกันจังหวะสุดท้าย ฉลับแล้วเป็นบอลทุ่มทางด้านขวาครับ โอ้แล้วเจ็บเลยครับยักษ์เขียวนี่ผู้ตัดสินเป่าหยุดเกมจังหวะไปเรียกว่าโดนเปิดปุ่มเข้ามานิดนึงเนี่ยผู้ตัดสินยังไม่ได้ว่าอะไรจังหวะสุดท้ายมาดูครับก็เดินเข้าไปขอโทษกันครับเป็นตัวอย่างที่ดีครับดอกบอล ดูว่าโจยกมือขอโทษเพื่อนครับ ก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเข้าไปทำร้ายคู่ต่อสู้แต่ว่า ดูครับดอกบอลแล้วเตะคืนกลับไปให้ครับนี่ก็เป็นสปิริตของนักกีฬาครับจังหวะแบบนี้ แม้ว่าบางทีสกอร์ตามหลังอยู่ก็เรียกว่าน้ำใจครับ มีให้กันอยู่แล้วครับในสนามฟุตบอลอ้าวหลุดมาเอฟ ยิงซ้ายอีกทีโอ้โห วันนี้ต้องบอกว่าถือว่าเล่นได้ค่อนข้างดีเลยครับเอฟครับ หลังจากฟอร์มฝืดมานานครับผมวันนี้ดูครับเด็ดขาดครับจังหวะประตูที่3ที่ทำได้ครับโอ้โจคนเดียวเลยครับนี่ครับผายมือบอกไม่มีใครขึ้นมาช่วยครับ เนี่ยบางทีโจนี่โดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วไปไม่รู้ไปยังไงครับ โอ้โหแล้วว่างเป็นทุ่งเลยจังหวะนี้โตโต้ให้มาเด่งๆเก่ง ยิงแล้วจังหวะสองโอ้โหไม่ยิงจังหวะแรกครับเก่งดูว่าไปยิงจังหวะสองเอฟโอ้ยิงไปตรงกรอบอีก โอ้เก่งครับมาลูกนี้โอกาสที่จะบุกประตูที่4ครับ นี่กะจับแล้วลอยผู้รักษาประตูนี่เทมาทางขวาครับจะยิงย้อนทางกลับไปทางเดิมครับ โอ้โหนี่ ค่อนข้างนิ่งนะแต่คราวนี้นิ่งไม่ดีครับ บางทีความนิ่งเกินไปก็อาจจะไม่ดีเหมือนกัน นิ่งจนกลายเป็นช้าครับ เก่ง ให้ทางซ้ายออกมาโตโต้ ยัดขึ้นมาหลบไป1 2แล้วให้ทางซ้ายครับโตโต้ เก่ง ให้มาเอฟ เบโต้ไปตั้งกันใหม่นู่นเลยครับ เก่ง เอฟ พลิกไปได้ลูกนี้ ย้อนกลับมาให้ฟาจังหวะแรกครับโดนสะกิดข้างหลังเอฟหยุดเล่นเลยครับ แล้วเปลี่ยนตัวครับ2คนเลยครับยักษ์เขียว ยิงไกลแล้วไม่ผ่านเอ้าหูเอฟ โอ้โหนี่วันนี้คมจริงๆครับ ดูครับ โอ้ได้ยิงเป็นเข้าอย่างเดียวแล้ววันนี้ โอ้โหดูครับบอลฉลับมาเข้าทางปืนครับเอฟใส่ลูกนี้หายเลยครับ โอ้โหดูครับวันนี้ โอ้ต้องบอกว่าโอ้ผลิตสกอร์เป็นว่าเล่นนี่โอ้โหถ้ายักษ์เขียวนี่เล่นได้แบบนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลก็โอ้โหเร็ว ผลงานอาจจะไม่เป็นแบบนี้ไปแล้วครับ ดูครับเกมนี้เล่นดีจริงๆครับ ว่าจุดเปลี่ยนเนี่ยมาจาก2ประตูในช่วงครึ่งเวลาแรกด้วยครับ เพราะว่าพอไปได้2ประตูเนี่ยทำให้ยักษ์เขียวแม่ครึ่งหลังก็เล่น เล่นเกมรับแล้วใช้จังหวะ counter attack ครับแล้วพวกเขาจังหวะนี้ทำได้ดีจริงๆครับจังหวะ counter attack ครับ โอ้โห ยิงไปแล้วเนี่ยเปลี่ยนเพื่อนเลยครับ เปลี่ยนคู่เลยครับเอาทางด้านเอ็มลงมาอีกคนครับ แล้วก็โน้ตครับ ทุ่มมาแม่จะให้โน้ตไม่ผ่านครับลูกนี้ยังเป็นบอลทุ่มครับ โอ้ให้มาเล่นยากครับ เอ็ม พี่เอกโอ้แตะบอลลูกนี้โจแย่งกันมาสวยครับประดู เล็กโล่แปะทางขวามาโจเปิ้ลตูมเดียวมาปั๊บหลุดมาแล้วกิ๊กไม่ยิงครับหลุดไหลทางขวาเปิดโอ้โหโจ ลูกนี้จริงๆปั๊บมายิงได้แต่จังหวะแรกแล้วที่หลบไปไม่ยิงครับนี่ไปไหลทางขวาอีกทีแล้วมุมมันเหลือน้อยครับโอ้โจวิ่งมาใส่ลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบซะอีก ดูนี่บอกให้เพื่อนขึ้นมาเลยครับ เนี่ยจริงๆการ pressing อ่ะถ้าไม่ press ทุกคนเนี่ยมันจะมีตัวที่ว่างอยู่ครับ โอ้โหโนจับไม่ดีครับลูกนี้ ทุ่มขนานเส้นครับ โล ปั๊มที่บอลครับตอนนี้อ้ำ ปั๊บ ย้อนกลับมา ท็อป 1-2 ครับยังขึ้นไม่ได้ตัวแบบวันนี้ยักษ์เขียวนี่โซนแน่นจริงครับ ให้ทางขวามา โล บัฟ ไปต่อบัฟโอ้โหดูก็มาเจอดักอยู่บัฟคือตรงกลางไม่ถึงอีกครับ วันนี้จ่ายบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบัฟ พอสั้นครับ ชี้ไปทางซ้ายโอ้โห ห่างเยอะครับ บอลเข้ามา2ลูกครับ ยังไงไปเล่นนอกสนามจะดีกว่า เดี๋ยวโดนลูกบอลมาจะแย่ครับ เปลี่ยนซ้ายออกมา เล่นสั้นทันที ครับอ้ำ กลับไปตั้งกันใหม่ครับทางขวาครับ ยัดมาลูกนี้อ้ำ เปลี่ยนแกนมาสวยทางซ้ายอาจับแล้วโลกมาล็อกเข้าขวายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบอีกแล้วครับโอ้โห แม่วันนี้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเยอะครับ ย้อนโอ้โหแม่ย้อนลูกนี้น้ำหนักเกือบขาดครับ ท็อปให้ทางซ้ายมาอ้ำเบิ้ลจังหวะเดี๋ยวปั๊บโอ้โหดีแล้วไม่ตรงกรอบไปอีกโอ้โห นี่ตัดหน้าผู้รักษาประตูได้แล้วครับจังหวะนี้ใช้ขาเล่นครับ
อันนี้ระวังโดนบอลนะครับ ระวังโดนลูกบอลเนี่ย เดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยเข้าไปเล่นครับ โดนลูกบอลมา หลับเลยนะ หลับแบบไม่ง่วงเลยนะหลับไปเลย ตื่นในที่โรงพยาบาลเลยนะตัวเล็ก
เปิดมาอีกทีแล้วคราวนี้แหม่ค่ะลึกเกินไปครับเล่นสั้นทันทีครับยักษ์เขียวเบส อ๋อสั้นๆมาเอก เบสเบิ้ลโอ้โห เบิ้ลเล่นยากครับจังหวะสุดท้าย โล พลิกให้มาทางขวาเล็ก ย้อนกลับมาเปิดชันแลบมาผูกขิดกันอยู่เล็กพักอกลงสวยครับ ให้ทางขวามา โจ เปิด จังหวะหลองใส่ด้วยเอาละคราวนี้เรียบร้อยครับเอาไล่มาเป็น1-4ดูมาไปเก็บบอลกลับมาครับอย่างน้อยๆก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดครับ นี่ครับไปเก็บบอลกลับมาแล้วครับมาดูแล้วอย่างน้อยๆเกมนี้ไม่แพ้เกมศูนย์แน่นอนครับ นี่เราก็ต้องพยายามไล่ขึ้นมาเรื่อยๆครับ แต่อย่างเดียวที่พวกเขาประสบก็คือปัญหาตัวผู้เล่นที่มากันแค่7 คนเนี่ยไม่มีใครได้พักเลยครับ โอ้วันนี้มากันน้อยครับธนประดูสู้กันเต็มที่ครับมีผู้เล่นบาดเจ็บตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกครับแต่ว่าก็ยังกัดฟันลงมาเล่น เอาเบสไปเล่นยากครับลูกนี้ เบสให้ทางซ้ายออกมา โอ้โหล็อกเข้าทางยากครับเอาจังหวะสุดท้าย หนุนอีกทีนึงไม่ผ่านเบสมงเช็ดมาจังหวะสองโลถึงก่อนครับไปเก็บกลับมาได้โลล็อกโอ้โหโดนแย่ทิ้ง พุ่งไกลมาสวยปั๊บ ไหลโอ้โหเตะไม่โดนอีกโจ จังหวะสองเล็กจี้เข้าหาเล็กดูครับแล้วถ้าทำชิ่ง โจโอ้นี่สู้จริงครับมาดูครับให้ทางซ้ายมาขึงครับตอนนี้อ้ำเอ้าจ่ายไม่ดี โอ้โหแล้วอ้ำเตะลูกนี้เอากลายเป็นดีครับยังอยู่ยิงด้วยเสาโอ้โห วันนี้นี่ซ้ายก็จริงขวาก็จริงครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ ถึงยาวขึ้นมาลูกนี้โหม่งทิ้งออกไปก่อนครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับของยักษ์เขียวครับ อยู่ในช่วง4 นาทีสุดท้ายจะไล่ขึ้นมาได้อีกหรือเปล่าครับทางด้านประดู่ครับ ตอนนี้ได้ตีไข่แตกมาแล้วครับ ต้องการประตูที่2ครับ เอ็ม จังหวะ2ตูครับ ให้มา โอ้คืนไม่ดีครับลูกนี้ดักกลับมาได้เล็กเอาช้าเกินไปเล็กดูครับไปเล่นบอลยาก ปาครับจังหวะไปเข้าข้างหลังครับลูกนี้ นี่เรียกมาเลยครับผู้ตัดสิน เรียกมาจังหวะนี้เล่นเร็วครับ มาดู เล็ก โอ้อ้ำปั๊มเอาชนะได้เอาแล้วจังหวะนี้อ้ำยิงเองไม่ผ่านครับโอ้โห ดูครับล็อกเข้ามา อ้ำ ขอตรงกลางโล โอ้เนี่ยต้องออกบอลให้เร็วครับตอนนี้ต้องการเกมลุกครับดูว่ามัวแต่ไปเก็บบอลคลองบอลก็เสียเวลาด้วยนะมาดู ไอ้โอ้โหจังหวะนี้จ่ายไม่ดีครับ มาดูเบสนี่แกเก๋าครับแม่ดูครับ ไอ้ออกมาโน้ตโอ้ยฟาวแน่นอนซัดข้างหลังแบบนี้ นี่ครับ จังหวะไปเข้าข้างหลังตรงนี้ชัดเจนเลยครับ ฟาวครับเป็นตั้งเตะขึ้นมาครับ ครับฟรีคิกโอเบสอีกก็ตั้งป้อมดูครับ ไหลครับไม่ยิงออฟยิงลูกนี้ชันแหลบครับแล้วไม่ให้ออกหรือเปล่าครับเอาให้ออกครับเอาเป็นลูกทุ่มแทน โอ้นี่เปลี่ยนเอาแล้วนั่น ออฟมาทุ่มแทนครับยักษ์เขียวยัดอัดพื้นมาเอ็ม ถูกขีดกันอยู่แล้วได้เป็นลูกทุ่มทางซ้ายครับ อ้าวแล้วทุ่มฟาวครับลูกนี้ จะทุ่มเร็วเอ้าให้มาก็เพื่อนโดนเพสซิ่งครับ เอ็ม ย้อนกลับมาเกก ไล่มาลูกนี้เบสมองไกลแล้วครับเบสยัดเข้ามาตรงกลางครับ เบสโอ้โหยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับมาเซนเตอร์ฮาล์ฟครับดันขึ้นมาสูงครับ บ๊อบ ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ เล็ก อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังครับทดเวลาบาดเจ็บ2นาทีครับ ชิฟมาทาง แม่ออกข้างไปก่อนแล้วครับ ทุ่มตายทันทีครับเล็ก ทด2นาทีตอนนี้ก็เลยว่ายังมีโอกาสที่ได้ประตูที่2อยู่ครับสำหรับประดู นี่ตอนนี้ดันขึ้นไปหมดแล้วครับกองหลังนี่เหลือปักหลักแค่คนเดียวครับ เบิร์นอัดเข้ามาตรงกลางไม่ผ่านอีกโอ้โหแล้วหลุดมาจังหวะที่2คนครับแต่ว่าอ้ำโอ้โหนี่ครับ ยังมาช่วยเพื่อนไม่ได้จังหวะสุดท้ายครับอ้ำ เอาไปทางแคบครับอ้ำข้ามฟ้าไปสวยครับทางขวาว่างอยู่ บัฟ เปิดโอ้โหเพื่อนโดนประกบอยู่แล้วนี่จังหวะไปยิงลูกนี้เป็นเตะมุมครับ โอ้โหอ้ำมายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบเลยครับ โอ้วันนี้ประดู่นี่ทำทุกวิถีทางแล้วครับเรียกว่าวันนี้ตัวผู้เล่นพวกเขามาจำกัดครับไม่มีตัวเปลี่ยนเนี่ยเสียเปรียบเรื่องพละกำลังครับ ยักษ์เขียวเนี่ยเปลี่ยนไปเรียกว่าหลายคนแล้วครับ เอ็ม ไปเองครับเอ็มแหวกมาสวยลงมาสุดหมดแล้วแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหนี่เอ็มลูกนี้ล 3-4 คนที่ตรงกลางโอ้โหนี่ครับ อยู่ในช่วงนี้เรียกว่า top form จริงครับเกมนี้ โอ้แล้วเป็นโน้ตครับลูกนี้ยิงประตูที่2ของตัวเองโอ้โหโน้ตนี่นานๆจะยิง2ประตู แล้วไหลมาก็จะได้ยิงไม่เข้าเพื่อนนี่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะโอ้โล่งๆครับแม่ตาข่ายอย่างเดียวครับ ยังเสียวๆเลยครับจังหวะล้มตัวยิงเมื่อสักครู่ครับ โอ้ปัดทิ้งได้แล้วเขียว อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับตอนนี้แม่ลำบากแล้วสำหรับทางด้านประดู่ โอกาสที่จะกลับมาเนี่ยมา โอ้ริบหรี่ทันทีครับ โอ้โหแล้วเล็กดูครับตั้งป้อมยิงยัดลูกนี้ไม่ผ่าน จังหวะสองปั๊บ เล็ก ไปต่อ แล้วดึงบอลหลุดมาไม่มีใครเลยครับจะไปไหลหลังให้เพื่อนต้อง4-3 คน ยักษ์เขียวให้ตรงกลางพี่เอกแล้วไม่ทันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามก่อนครับทั้งสองทีมครับเชิญที่กลางสนามก่อนครับโอ้โหวันนี้ประดู่นี่ต้องบอกว่าน่าเห็นใจครับจังหวะไปเสียประตูที่2น่าเป็นจุดเปลี่ยนเลยของพวกเขาทำให้เกมมันเล่นยากครับ โอ้มาเสียตัวผู้เล่นแล้วก็เสียประตูตอนช่วงประตูที่2ครับแล้วก็จังหวะเรียกว่า counter attack ของยักษ์เขียววันนี้นี่ต้องบอกว่าโอ้โหเล่นงานนะประดู่ได้